พี่น้องจ๋า ต้นผักเสี้ยนกำลังออกแล้วค่ะ ยังต้นไม่เยอะค่ะ สวยเนาะ ดูสิ ต้นเล็กๆเนี่ยกำลังเกิดค่ะ อืม มีแต่ผักเสี้ยนทั้งนั้นเลยค่ะ ดูค่ะ ไอ้ที่เนี่ยเนี่ยเล็กๆนี่ก็ผักเสี้ยนทั้งนั้นเลย ดู ผักเสี้ยนทั้งนั้นแหละค่ะ ดูค่ะ ผักเสี้ยน ผักเสี้ยน อืม ผักเสี้ยนทั้งทั้งนั้นเลย ต้นเล็กๆค่ะ นู่นค่ะ เต็มไปหมดเลย แล้วก็เจอหอยด้วยนะคะ หอย เดี๋ยวเอิญไม่กินหรอกค่ะ ดูดู เต็มไปหมดเลย โอ้ยโอ้ย ดูดูดู โอ้ย ดูดู ต้นใหญ่ ก็มีแล้วเนี่ย นี่ค่ะ ผักเสี้ยน ผักเสี้ยนฝรั่ง หรือว่า garlic mustard นะ Garlic mustard ค่ะ เนี่ย ต้นใหญ่แล้ว อวบๆเลย นี่ค่ะ มีแต่เบี้ยเล็ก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 ดอกเล็กเด็กแดงเขา ดูสิตรงจุ่มเนี้ย ก็ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งเนาะ ต้นเล็กๆก็เริ่มออกค่ะ ใจจริงก็ไม่อยากมาเหยียบเท่าไหร่หรอก นี่ค่ะ อันนี้ก็ ต้นในนั่นค่ะ ดอกลิลลี่ภูเขาหรือว่าเกี่ยหลอดค่ะ เดินจะพามาไปหายายก่อน เอาแค่นี้ก่อนเนาะ แล้วฤดูใบไม้ผลิ ดอกไม้สวยๆกำลังออก นี่ก็คือกัตตารินาปุยสโตหรือว่า หาดกัตตารินานะคะ สวยดอกไม้ นี่ค่ะ เขาเล่นสเก็ตบอร์ดใช่ไหมแถวเนี้ย
ไม่รู้ตรงตรงไหนก็ไม่รู้
อืม
โอ้ยมีแต่ดอก
นี่ก็คือร้าน
เริ่มออกแล้ว
ร้านไอศครีมเขานะคะ
ดอกอันนี้หอมนะเนี่ยเอิญ
หอมแต่ว่าเอาไว้นานมันจะนั่น มันจะปวดหัวเนี่ย สวยอะ่ะ อยู่ตรงนู้นก็มีค่ะตรงนี้ออกแล้ว อันนี้ อันนี้มันเป็นดอกไม้หรือมันเป็นไอไอเปซามารยาพี่
ไอ้ไอ้ มันจะเป็นดอก
มุสตาเฮรุกาไหม
มันมันมันไม่ออกลูก
เนอะ ไม่รู้ อันนี้เนี่ยเขาก็ว่ากินได้นี่พี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย
เออเขากินกันอยู่เอิญ
เออ เนี่ย
เราเห็นเขากินกันอยู่
เขาก็ว่ากินได้เนี่ย กินไหมล่ะเจ้า
ไม่เคยกินเห็นเขากินกันอยู่เขาหัก นั่น เขาก็โอ้แซ่บแซ่บแซ่บนั่นแหละ เนี่ยถ่ายไปเลย
นี่คะ
ของเรามั่นแบบว่ามันคงเต็ม
ดอกไม้ ดอกไม้หน้าฤดูใบไม้ผลินะคะ เด็กก็ มาสะออนดอกไม้เหมือนกันกับเรานี่แหละ อันนี้เขาเพิ่งฟื้นจากหิมะค่ะ สวยงาม ต้นอะไรเนี่ยเหลืองๆนะคะ เด็ก นะคะมีเด็กดอกอะไรสีเหลืองๆเนี่ย พี่แดง มาถ่ายดอกสีเหลืองๆให้หนูด้วยนะเนี่ย <laughs> สวยค่ะพุ่มนี้สวย หนูจะเป็นคุณนายดอกทองตรงนี้นะ สวยค่ะ เก็บภาพ